ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ vivo วี ยี่สิบเก้า ครับเขาเป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ vivo นะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาแกะกล่องพรีวิวพูดคุยสเปคให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้างกับเจ้า vivo วี ยี่สิบเก้า เครื่องนี้ครับก็แน่นอนครับเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่คนให้ความสนใจเยอะมากๆเนาะเพราะว่าดีไซน์ตัวเครื่องเอ้ยแล้วก็ในเรื่องตัวสเปคการใช้งานในเรื่องด้านตัวกล้องเนี่ยก็คือให้มาดีมากๆเลยนะครับเหมาะกับยุคเหมาะกับสมัยมากๆเลยเพราะว่าคนเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหทำคอนเทนต์เป็นหลักเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับผมลงได้ทุกช่องทางเลยใครที่เป็นสายคอนเทนต์สายครีเอเตอร์เนี่ยผมแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้างก่อนอื่นขออนุญาตแจ้งราคาของเขาหน่อยแล้วกันนะครับ vivo วี ยี่สิบเก้า นะครับผมจะทำออกมาด้วยกันสองความจำนะครับก็มีสองราคานะจะมีตัว แรม สิบสอง กิกหน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ยราคาจะขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับแล้วก็ตัว แรม สิบสอง กิก ROM ห้าร้อยสิบสอง กิกเนี่ยราคาจะขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผมราคาจะต่างกันอยู่ที่ สองพัน บาทแต่ว่าเราได้หน่วยความจำมาเท่าตัวเลยเอาเป็นว่าผมแนะนำแบบนี้แล้วกันคนที่ใช้งานทั่วไปถ่ายวิดีโอบ้างโหลดเกมบ้างถ่ายรูปเยอะๆเนี่ยอันนี้ สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ยเพียงพอแน่นอนครับแต่ว่าถ้าคนไหนที่เป็น content creator แล้วก็เอาไปใช้งานในเรื่องตัวกล้องวิดีโอเป็นหลักเลยเนี่ยผมแนะนำเพิ่มตังค์ สองพัน บาทเอา ห้าร้อยสิบสอง กิกครับเราจะได้หน่วยความจำมาเท่าตัวเลยเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะได้ไม่อึดอัดมากนะครับผมถ้าตัว สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ยผมบอกได้เลยว่าใช้งานไปแป๊บเดียวอึดอัดแน่นอนจากประสบการณ์ส่วนตัวนะเพิ่มตังค์ สองพัน บาทแล้วได้หน่วยความจำมาเท่าตัวก็จะทำให้เราใช้งานได้แบบสบายตัวมากยิ่งขึ้นครับผมแนะนำประมาณนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันครับตัวกล่องของเขานะครับผมก็เป็นกล่องสีเทาครับอ่ามีตัวไฟอยู่ตรงนี้นะให้สื่อเป็นว่าเป็นตัวไฟต่อเนื่องไฟถ่ายสตูดิโออะไรอย่างเงี้ยครับผม vivo วี ยี่สิบเก้า ครับ vivo วี ยี่สิบเก้า ห้าจี เครื่องที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นเครื่องที่วางจำหน่ายแล้วนะครับเป็นเครื่องศูนย์ไทยเนาะนี่แบบนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันครับแกะกล่องออกมาแล้วก็จะเจอตัวเครื่องของเราที่ถูกห่อมาด้วยพลาสติกอยู่ตรงนี้ครับผม ก็วางไว้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้นะครับก็จะมีตัวเคสซิลิโคนมาให้แน่นอนอยู่แล้วครับใช้งานได้โอเคดีอยู่แล้วเนาะโมดูลกล้องใหญ่ๆครับเนี่ย วางใหญ่มากเลยแล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ข้อมูลสำคัญบัตรรับประกันนะครับผมเงื่อนไขของเขาแหละแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Quick Start นะครับก็คือคู่มือการใช้งานเบื้องต้นก็ไม่ได้มีอะไรมากแน่นอนครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวสายชาร์จนะครับสีขาวเส้นใหญ่ดีครับดูปลอดภัยดีเป็น Type A to Type C นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวเป็นเข็มจิ้มถาดใส่ซิมเนาะเนี่ยครับ แล้วก็มาพร้อมกับหัวชาร์จที่กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่แปดสิบวัตต์เลยนะครับผม VIVO FlashCharge ครับ ก็มี เก้า โวลต์ สอง เอ สิบเอ็ด โวลต์ จุดเจ็ดสาม เอ แล้วก็ ยี่สิบ โวลต์ สี่ เอ ครับ สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นะครับสำหรับการจ่ายกำลังไฟของเขาครับ การชาร์จของเขาเนาะก็แน่นอนครับ เข้ากับยุคเข้ากับสมัยอยู่แล้ว เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยก็ต้องเร่งรีบนะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็ให้มาผมว่าโอ้โหเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน ค่อนข้างที่จะเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ ในเรื่องตัวระบบชาร์จของเขา โอเค เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ตัวเครื่องกันครับว่าจะสวยงามแค่ไหน จากที่ผมได้สัมผัสมานะ ดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยถามว่าคล้ายๆเดิมไหมก็ด้านหลังของเขาเนี่ยจะคล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ตำแหน่งของตัวกล้องตรงนี้เนาะ ตัวขอบด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโค้ง สาม ดี นะครับ แล้วก็หน้าจอก็จะเป็นตัวจอโค้ง สาม ดี เหมือนกันนะครับ เหมือนใน vivo วี ยี่สิบเจ็ด ครับผม แต่ว่าเฉดสีก็จะต่างออกไปนะครับ สีที่ผมได้มาจะเป็นตัวสี Starry Purple นะครับ หรือว่าสีม่วงที่มีแบบมีเพชรแบบนี้ครับ สวยครับสวย ผมว่าคุณผู้หญิงน่าจะชอบแน่นอน เพราะว่าตัวเฉดสีของเขาเนี่ยคือคือดีมากครับ สีตัวนี้เนี่ยคือสวยมาก แต่ว่าจะไม่มีการเปลี่ยนสีเนาะเนี่ยครับจะไม่มีการเปลี่ยนสี เพราะว่าตัว วี ยี่สิบเจ็ด เนี่ยถ้าเราซื้อสีเขียวมา ถ้าเราโดน ยู วี หรือโดนแสงแดดเนี่ยจะเป็นสีเข้มใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่มีการเปลี่ยนสีนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ว่าโดยโดยโดยรวมแล้วเขาก็บอกว่าไม่ไม่ไม่เปลี่ยนนะเขาบอกอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยจะเป็นกล้องหลังสามเลนนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นแฟลชแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวไฟสตูดิโอนะครับผม ก็เอาไว้ถ่าย portrait หรือว่าถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ย แล้วตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับตัวแสงได้นะ ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ เอาส้ม เอาเหลือง เอาอะไรเงี้ย ตามสภาวะแสงของเราคือดีมากครับ ตัวนี้ผมได้ลองเล่นแล้วดีมากเลย ขอบเป็นขอบโค้งเนาะ แล้วก็ขอบของเขาตรงนี้คือทำออกมาได้สวยนะ ดีไซน์โอเคมากเลยครับ มีเพิ่มเสียงนะครับผม มีลดเสียง แล้วก็มีปุ่มล็อกเนาะ แล้วก็พอร์ตก็จะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็จะเป็นตัวถาดใส่ซิม ถาดใส่ซิมของเขาเนี่ยเพิ่ม micro เอส ดี card ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็น Nano หนึ่ง แล้วก็ Nano สอง เลย แล้วก็ทางด้านซ้ายมือว่างเปล่าไม่มีอะไร ด้านบนเนี่ยมีไมค์ตัวที่สองเอาไว้ตัดเสียงรบกวนนะครับ เป็น Professional Portrait ครับผม ก็ออกแบบมาเพื่อการถ่าย Portrait หน้าจอเป็นจอโค้งกล้องหน้าจอรูอยู่ตรงนี้นะครับ กล้องหน้าจอรูอยู่ด้านหน้า ตัวไซส์หน้าจอของเขาเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ feeling ในการถือใช้งานมือเดียวก็ถือว่า <laughs> ยังยังถือใช้งานได้ดีครับ ถึงแม้ว่าจะได้ไซส์หน้าจอมาใหญ่มากๆเลย ก็เขาออกแบบตัวเครื่องมาเนี่ยจอใหญ่ขึ้นนะ แต่ว่า feeling ในการถือเนี่ยก็ยังถือใช้งานมือเดียวได้โอเคนะครับ คือคือดีมากครับ เพราะว่าตัวขอบตัวโค้งอะไรต่างๆเนี่ยเขาแบบทำให้เราถือใช้งานได้มั่นคงได้แน่นมือนะครับผม นี่คือดีครับดีไซน์ตัวเครื่องทำออกมา สาม สีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสี Starry Purple หรือว่าสีม่วงที่ผมถืออยู่ แล้วก็จะมีสี Noble Black นะครับ เป็นสีดำ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นตัว Magic Maroon นะครับผมก็จะเป็นสีน้ำตาลเนาะ ตัวสีน้ำตาลเนี่ยจากที่เห็นในรูปกราฟิกเนี่ยคือคือสวยมากครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวสีน้ำตาลกับสีม่วงอันไหนจะสวยกว่ากัน ก็น่าจะ แล้วแต่คนแล้วกันนะว่าชอบสีแบบไหนนะครับ คุณผู้หญิงเนี่ยก็น่าจะชอบสีม่วงนะครับผม โอเค ดีไซน์ตัวเครื่องก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรามาต่อกันที่สเปคการใช้งานของเขานะครับ เจ้า vivo วี ยี่สิบเก้า มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่อยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ ก็ถือว่าได้ใช้หน้าจอมาใหญ่มากๆเลย ก็การใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการดูคอนเทนต์นะดูซีรีส์ ดูหนัง เล่นเกมก็คือได้เต็มที่เต็มอรรถรสอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญตัว panel หน้าจอของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวจอ AMOLED นะครับ การแสดงผลก็สีสันสวยงามสดใสแบบนี้อยู่แล้วนะครับผม feeling ในการ touch ดีครับ เพราะว่าตัวจอของเขาเนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ก็มาดูที่ตั้งค่าเนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับผมการแสดงผลแล้วก็ความสว่างครับ เลื่อนมาตรงนี้ครับ อัตรา refresh rate หน้าจอก็จะมี สาม step ให้เลือกนะครับ มีอัจฉริยะ หกสิบ เฮิร์ตซ์แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ถ้าคนไหนต้องการประหยัดแบตหน่อยก็เลือกไว้ที่สลับอัจฉริยะเนาะ แต่ถ้าคนไหนที่ต้องการลื่นๆเลยก็เลือกไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็ได้ครับ จากที่ได้สัมผัสมานะ feeling ในการ touch ดีจอสวยใสครับผม ตัวนี้เนี่ยตัวจอของเขานะครับสามารถที่จะสู้แสงแดดได้ดีมากๆเลยเนาะ เพราะว่ามาพร้อมกับค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nit นะครับผม แล้วก็ตัวจอเนี่ยรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะครับ จากที่ได้สัมผัสตัวภาพตัวการเล่นเกมอะไรต่างๆคือคือดีครับ คือใช้งานได้ได้ได้โอเคมากๆเลยในเรื่องตัวจอแล้วเป็นจอโค้งด้วย เขามีฟิล์มใสติดมาแล้วนะครับ อันนี้ผมแนะนำเพื่อนๆเลยนะ ถ้าเราไปซื้อมาเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ฟิล์มที่ติดมาจากกล่องติดมาจากโรงงานก่อนนะครับ เพราะว่ามือถือจอโค้งหนึ่งในปัญหาเลยก็คือเวลาเราไปติดฟิล์มเนี่ยค่อนข้างที่จะราคาสูงแล้วหาฟิล์มติดยากครับ แต่ว่าผมว่าจากที่ผมได้สัมผัสมานะไม่มีฟิล์มไหนที่จะแบบสวยใสเท่ากับฟิล์มที่ติดมาจากกล่องครับ ก็คือเราใช้งานไปจนมันมีรอยจนเรารับไม่ไหวครับ ค่อยไปหาเปลี่ยนฟิล์มเป็นแบบ hydrogel หรือว่าเป็นอะไรที่มันเอาไว้แบบปกป้องหน้าจออย่างเงี้ยครับ แต่ว่าตัวฟิล์มที่ติดมาจากกล่องเนี่ยคือคือดีมากครับ อันนี้ผมแนะนำอย่าให้เพื่อนๆแบบลอกออกนะ ถ้าคนเขาเชียร์ฟิล์มขายเพิ่มอันเนี้ยก็บอกเขาไว้ว่าขอใช้งานตัวนี้ก่อนแล้วกันอย่างเงี้ยครับ คือคือมันจอมันสวยมันใสแล้ว feeling ในการ touch มันมันดีครับผมตัวฟิล์มตัวเดิมที่แปะออกมาจากตัวกล่องนะครับผม โอเค จบไปเนาะในเรื่องตัวหน้าจอก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนตัว ซี พี ยู เนี่ยก็จะเป็นตัว Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ครับ ก็แน่นอนเป็นตัวแรงอยู่แล้วนะครับผม การใช้งานต่างๆ ลื่นไหล smooth หายห่วงอยู่แล้วเนาะโซเชียลมีเดียตัว Facebook เป็นยังไงบ้าง ก็เนี่ยครับ touch ติดมือดีอยู่แล้ว บวกกับจอสวยๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับผม ปืดปาดปืดปาดอยู่แล้วนะครับ ก็คือใช้งานได้ได้โอเคครับผมได้ดีอยู่แล้วครับ ในเรื่องตัว ซี พี ยู ของเขาสลับไปมาระหว่างแอปทำออกมาได้ดีอยู่แล้ว TikTok Facebook Facebook อะไรต่างๆ คือดีอยู่แล้วนะครับ ซี พี ยู ใช้งานได้หายห่วงครับ เพราะว่าเขามาพร้อมกับ แรม สิบสอง กิกด้วยนะครับ แรม สิบสอง กิกเนี่ยก็จะมีตัวฟีเจอร์บวกแรมเสริมได้นะครับ บวกเพิ่มได้อีก แปด กิกครับผม สิบสอง บวก แปด ก็โอ้โห ยี่สิบ เลยเนาะใช้งานแบบจุกๆครับ แต่คนที่ไม่ชอบก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาให้เขาแบบเปิดเท่าไหร่เนาะในเรื่องตัวแรมเสริมนะครับ หน่วยความจำก็อย่างที่ผมพูดไปครับ มี สอง ขนาดให้เลือก สองร้อยห้าสิบหก กิกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งห หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม feeling ในการเล่นเกมล่ะเป็นยังไงบ้าง ก็ตัวเกม อาร์ โอ วี นะครับ ตัวนี้เนี่ย เล่นได้สบายเลยนะครับ frame rate นิ่งๆครับ ห้าเก้า หกสิบ feeling ในการ touch ดี ภาพสวย กราฟิกสวย ความร้อนควบคุมได้ดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือการเล่นเกม อาร์ โอ วี ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสบายสบายหายห่วงเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องการเล่นเกม อาร์ โอ วี ส่วนตัวเกม พับ จี Mobile ตัวเกม พับ จี Mobile เนี่ยก็ปรับกราฟิกได้สูงพอสมควรเลยเนาะ ก็ถือว่าการเล่นเขาทำออกมาได้ดีนะในเรื่องการเล่นเกม พับ จี Mobile แต่สิ่งหนึ่งที่ผมแอบเสียดายเลยก็คือลำโพงของเขาเนี่ย ถ้าเราดูคอนเทนต์ดูหนังดูซีรีส์มันเป็นลำโพงเดียวที่ดังกระหึ่มโอเคดีมากๆเลยนะ แต่พอเราเล่นเกมปุ๊บมันก็ดังดีแหละ แต่ว่าถ้าเป็นลำโพงคู่เนี่ยผมว่าเสียงของเขามันจะมีมิติมากกว่านี้ แล้วเวลาเราดูหนังดูคอนเทนต์เนี่ยมันก็จะได้ feeling ได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นเนาะก็แอบเสียดายลำโพงมาเป็นลำโพงตัวเดียวนะครับ ส่วน feeling ในการเล่นเกม พับ จี Mobile ทำออกมาได้ดีครับ ภาพสวย กราฟิกสวย gyroscope คมครับ ความร้อนคุมได้ดี เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับระบบระบายความร้อน วี ซี Bionic นะครับผมขนาดใหญ่เลยทำให้การเล่นเกมของเราเนี่ยก็ตัวเครื่องไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะครับ ความร้อนของเขาควบคุมแล้วก็จัดการได้ดีครับ ตัวเกม Free Fire ก็เล่นได้สบายๆครับ ภาพสวยกราฟิกสวยหายห่วงเลยสำหรับตัวเกม Free Fire ของเขานะครับผมก็ถือว่าดีครับถือว่าดี ในส่วนของการใช้งานตัวกล้องครับเขามาพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ ครับ แล้วก็กล้องหลังเขาเนี่ยจะเป็นกล้องหลัง สาม เลนนะครับ มีความละเอียดหลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน ก็เป็นเลนส์ โอ ไอ เอส ด้วยนะครับผมกันสั่นด้วยเนาะ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเลนส์มุมกว้างความละเอียด แปด ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นความละเอียด สอง ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลนส์ monochrome นะครับผมมีแฟลช แอล อี ดี มีตัวไฟสตูดิโอต่อเนื่องนะครับผมเอาไว้ถ่าย portrait เนาะ เดี๋ยวเรามาดู ยู ไอ การใช้งานของเขานะครับ ก็แน่นอนครับ ยู ไอ การใช้งานของทาง vivo เนี่ยคือให้มาครบแล้วก็ใช้งานง่ายอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือโหมดกลางคืนถ่ายได้ทั้งปกติแล้วก็ตัวเลนส์มุมกว้างนะครับสำหรับการถ่ายกลางคืน ภาพคนก็คือเป็นหน้าชัดหลังเบลอครับ มี หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ เนาะ เวลาเราถ่าย portrait สอง เอ็กซ์ เนี่ยตัวการเบลอเนี่ยมันก็จะได้ระยะที่มันแบบเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะ ปรับในเรื่องตัวค่าได้นะครับผม มี bokeh ให้เลือกเยอะเลยโห โหมดต้องยอมรับเลยนะครับว่าโหมดในเรื่องการถ่ายภาพตัวบุคคลของทาง vivo เนี่ยมันเขาให้มาแบบจัดจ้านจริงๆครับ ขึ้นชื่อของเขาเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับนะครับ ความงามนี่โหมดท่าทางยังอยู่ครับ โหมดท่าทางเนี่ยก็จะเป็น guideline ให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะถ่ายแบบไหนนะครับ อันนี้คือดีมากคือดีจริงๆ แนะนำเลยนะครับ คนที่ใช้ vivo อยู่เนี่ยน่าน่าน่าจะแบบได้ใช้น่าน่าจะชอบมากๆแน่นอนครับสำหรับตัวโหมดท่าทางตรงนี้คือดีมากครับ คือดีมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวแบบฟิลเตอร์เนาะเนี่ยครับ มีแสงให้เราเลือกอยู่ตรงนี้สไตล์มีฟิลเตอร์อย่างเงี้ยครับ คือดีครับ ตัวโหมด Portrait เขามีมาให้ใช้งานได้แบบเยอะเลย อันนี้เป็นภาพถ่ายปกตินะครับ ปกติมุมกว้างปกติ แล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะ digital zoom สูงสุดได้ที่ ยี่สิบ เอ็กซ์ เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากเลย แล้วก็ตัววิดีโอของเขาเนี่ยเราสามารถที่จะ ถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ เค สี่ เค เนี่ยตัว frame rate จะอยู่ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ แต่ว่าถ้าเราเลือกลงมาที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ย frame rate จะมาที่ หกสิบ เอฟ พี เอส ได้นะครับผม เปิดการสั่นได้นะครับ อันนี้การสั่นจะอยู่ตรงนี้เนาะ มีการสั่นมาตรฐานพิเศษแล้วก็ปิดไว้ก็มีมาให้นะครับ อันนี้เป็นแบบ template หนังสั้นนะครับผมเอาไว้ถ่ายลง TikTok เนี้ยคือมีมาให้ใช้นะครับ เพิ่มเติมก็ความละเอียดสูงพาโนรามาเอกสาร slow motion timelapse supermoon ดาวโปกีฬาโอ้เยอะครับ โอ้โห ใช้งานไม่หมดแน่นอนครับ แล้วก็อยากจะให้ดูตรงในเรื่องตัวแฟลชของเขานะครับ อยู่ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นไฟเนาะเป็นไฟแฟลชนะครับ เอาไว้แบบถ่ายวิดีโอถ่ายคอนเทนต์อย่างเงี้ยครับ คือคือดีมากตรงนี้คือดีมาก แล้วถ้าเราถ่ายตัวปกตินะครับ ตัวไฟแฟลชของเขาเนี่ย สามารถที่จะปรับตัวเนี่ยครับ ตัวสีด้านหลังได้นะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหนอย่างเงี้ย สามารถที่จะปรับได้ครับ คือคือโอเคมากเลย ตรงนี้นะครับ อันนี้เปิดอัตโนมัติก็ได้ เปิดต่อเนื่องก็ได้เงี้ยครับ อยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยครับ อัตโนมัติเลือกก็ได้ ก็โหเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่ให้ในเรื่องตัวฟีเจอร์การใช้งานตัวกล้องมาเยอะ แล้วก็ครบมากๆเลยนะครับผม ในส่วนการใช้งานต่อเนื่องเขามาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวชาร์จเนี่ยก็เป็นชาร์จ แปดสิบ วัตต์เนาะ ก็แน่นอนครับเพียงพออยู่แล้วครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะในเรื่องตัวระบบชาร์จของเขานะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสายชาร์จให้มาเส้นใหญ่มากเลยนะ ปลอดภัยแน่นอนครับผม การเชื่อมต่อเชื่อมต่อ ห้าจี ครับ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์ จับได้ครับ สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอครับผม ทนน้ำทนฝุ่นในระดับ ไอ พี ห้าสิบสี่ ครับ นี่คือสิ่งที่ผมเห็นเพิ่มมานะ หรือว่ารุ่นก่อนหน้านี้มีหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่าสิ่งที่เห็นเพิ่มเข้ามาหลังๆเนี่ยมีเริ่มแบบใส่มาตรฐานการทนน้ำทนฝุ่นมาแล้วนะครับ เจ้า vivo ยี่สิบเก้า เนี่ยก็ทนน้ำทนฝุ่นในระดับ ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับแล้วก็ในเรื่องตัว Android ก็แน่นอนครับ เป็น Android เวอร์ชันสิบสาม แล้วก็ตัว ยู ไอ ของเขาเนี่ยจะเป็นตัว Funtouch โอ เอส เวอร์ชันสิบสาม ครับผม ก็โอเคครับ ถือได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาหมื่นกลางของทาง vivo นะครับ ที่คนชอบถ่าย Portrait เป็นหลักเลย ถ่ายไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือว่าภาพถ่ายปกติเนี่ย อันนี้คือดีคือแจ่มมากครับ ส่วนการเล่นเกมตัวนี้ ซี พี ยู ก็ผมถือว่าแรงนะครับ แล้วในเรื่องตัวระบบระบายความร้อนของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว วี ซี Bionic ขนาดใหญ่นะครับ ทำให้การระบายความร้อนของเขาเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีในอันดับต้นๆเลยนะครับผม ก็โอเคครับ มือถือขายใน rate ราคาหมื่นกลางๆ ก็ให้สเปคมาครบทุกด้านเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลย ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ